อยู่ผม BossPC ครับ วันนี้มาดูกันในงบ 17,390 บาท เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ 22,680 เป็นราคาครบชุดรวมหน้าจอนะครับผม เรามาพูดถึง detail เครื่องก็คือว่าราคารวมจอเนี่ย 22,000 มันเป็นราคาจอเริ่มต้นเป็น 24 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 75 Hz IPS ระบบถนอมสายตาไร้ขอบตามนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้จอที่มันล้ำกว่านี้นะครับ เป็น 24 144 Hz เป็น 32 นิ้ว curve เป็น 27 curve 144 165 อะไรเงี้ยมีขายหมด มาพูดถึง detail ในเครื่องเครื่องนี้ครับ นี่ครับ เคส Galax สีขาว พร้อมกับ i3 10105F 4 Core 8 Thread นะครับเทอร์โบ 4.4 GHz นะครับ แล้วก็แรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 การ์ดจอเป็น GT 1030 เย็ดเคเอา 1030 มารีวิวใครเขาทำท้าทายไงว่ามันจะได้สักกี่น้ำไหวแค่ไหน แล้วก็มาแบบสดๆ ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ดูเลยนะครับผม M.2 นะครับ ลืมพูดไปเป็น 256 GB นะครับ แต่เนี้ยไม่ได้ใส่เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเครื่อง test อันนี้จะใส่เป็น SSD ธรรมดา มันจะลงเกมได้เยอะ Power Supply เป็นของ Sigma Tech ครับ 600 วัตต์ตามนี้สีขาว เคส Galax สีขาว ใครไม่ชอบเคสเปลี่ยนได้ครับคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับ มาดู CPU Z ในหน้าเดสก์ท็อปกันมาดูที่ CPU Z ครับ i3 10105F ครับ 4 Core 8 Thread Turbo ทำงาน auto ตรง Core Speed ตรงนี้ครับ 4.4 GHz ครับ เมมบอร์ดเป็น Biostar H510 MHP ครับ PCI Express เป็น 3.0 นะครับผม แล้วก็มาดูที่ตัว RAM เป็น 16 GB DDR4 bus 3200 แต่นี้น่าเป็นค่า standard ที่มันบอร์ดมันไม่ได้ XMP มาให้นะครับผม แต่ว่าที่ใส่ให้เป็น 3,200 นะ คุณก็อาจจะ XMP ได้สูงสุดอยู่ที่ 2666 เพราะว่าi3 Gen 10 ตัวนี้มันดันได้เท่านี้นะครับ ดันได้ที่ 2666 การ์ดจอครับเป็น GT 1030 2 GB GDDR5 ครับเอ้ยเป็น GDDR5 เลยนะ แล้วก็แรมเป็น Micron นะครับ ไม่ใช่ D4 D3 นะครับ 17,390 ของใหม่ทั้งหมดนะ ประกัน 3 ปีครับ อ่ะ SCUM ขอพูดก่อนนะ มันไม่มีใครเอา GT 1030 มาเล่น SCUM หรอกครับ จริงไหมครับ แต่เนี่ยผมมา test ให้ดูไง มันคือการ test มาดู setting สำหรับเกม SCUM นะครับผม SCUM นะครับ เป็น low ทั้งหมด นี่ครับ low ทั้งหมดเลย มันปรับไปกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ แต่ว่า resolution เป็น Full HD นะ 1920 x 1080 ครับ แต่บอกเลยบอกตรงๆว่าเล่นจริงอ่ะมันก็เท่านี้แหละ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมอ่ะฟาร์มเนี่ยฟาร์ม เก็บกัญชาเก็บอะไรเนี่ย เก็บได้ เก็บต้นไม้เก็บอะไรเนี่ย มันก็ทำได้ของมันนะครับ เนี่ยต่อยซอมบี้โชว์ มา เฮ้ย ตึงเกิน มาดิ เนี่ย มุมนี้ ปึ๊บปึ๊บถีบ ถีบ ถีบ ต่อยหน้า อ้าว ซอมบี้ตายฮะ เฮ้ย ซอมบี้ล้มลุก ซอมบี้ล้มลุกว่ะ ต่อยหัว ตายยังมันตายยังวะซอมบี้ตายครับผมชนะครับ ตามนี้สกรรมเดี๋ยวไปดูเกม FiveM เลยแล้วกันมาดู setting เกมนี้ครับการปรับการตั้งค่าต่างๆ Resolution เป็น 1920 คูณ 1080 ทุกอย่างเป็น normal อันนี้เป็น X4 หรือจะปิดไปก็ได้นะถ้าคิดว่ามันเนี่ยอะไรไม่จำเป็นก็ปิดไปเพราะว่ามันคือ GT 1030 ครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ก็เนี่ยประมาณสัก 60-70 เฟรมโดยประมาณไปขับรถขับเรือขับลาก็น่าเฟรมก็ drop ลงไปกว่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่นี่ก็ test แบบคนเยอะๆให้ดู นะมันเป็น boxing แบบ mod ก็มีเนี่ยพวกยานอวกาศเนี่ยคุณดูเนี่ย mod ก็เยอะนะครับ70 เฟรมโดยประมาณ แรมกินไป9จิก16จิกเหลือเฟือครับเกมนี้ มา แตกไปดูเกม Forza Horizon 4 เป็นเกมแข่งรถครับภาพสวยไม่รู้ว่าเซตยังไงฮะมันมายังไงให้ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งเข้าเล่นโอ้ low หมดเลยครับ มีอันเนี้ยเป็น medium 2ตัว dynamic medium ประมาณ 3 4 5 ตัวนอกนั้นเป็น low ครับ 30-40 เฟรมครับแรมกินไป 8.1 จิก มันก็เล่นได้ครับ GT 1030 ก็อย่าเพิ่งไปสบประมาทมัน มันก็โอเคนะครับอย่างที่บอกครับถ้าตัดปัญหาให้พวก MSI Afterburner ทิ้งไปมันก็เล่นได้ครับ ร้านสุระ2ทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่ถ้าวันจันทร์จนถึงวันเสาร์เปิด2โมงเช้าถึง1ทุ่มถ้าเป็นวันอาทิตย์จะเปิด4โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับตามนี้ฮะคุณผู้ชมแล้วก็มาดูเกม PUBG มา PUBG ฮะมาดู setting ครับ 1920 x 1080 เต็มหน้าจอกำหนดค่ามาให้ตามนี้ครับคือมัน list มาแล้วว่าเราแบบว่าสเปคนี้มันทำได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นค่าที่มันมาให้อันนี้คือภาพค่าที่มันมาให้30กว่าเฟรม40เฟรม40เฟรมแต่ภาพยังเป็น Full HD นะ PUBG พื้นเพลงมันเป็นเกมที่ภาพสวยอยู่แล้วครับปรับยังไงมันก็ไม่ดินน้ำมันแต่ขอให้เป็น Full HD ครับต่อให้เป็น Very Low Texture ต่างๆสีกำแพงต้นไม้มันก็ยังมี detail ให้เห็นอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวมึงดูพี่สเปรย์ไว้ ไอ้ปั๊มมึงดูพี่สเปรย์ไว้ <laughs> โคตรโหด แตกโอ้โห แม่งตกใจหมด 40-50 เฟรมฮะปรับ Very Low Full HD สำหรับ Player No Battleground หรือว่า PUBG ไปโหลดเล่นกันฟรีได้แล้ววันนี้ใน Steam นะครับอ่ะโอเค Valorant เกมสุดท้ายมาดู Setting ครับสำหรับValorant สุดทั้งหมดเลยแล้วกันมันปรับ low ไว้ นะครับสุดทั้งหมดเลยฮะเนี่ยอย่างโก้ครับขโมยตังแม่เติมเมื่อวาน200 เฟรมมีให้ดูเฉย แตกฮะ frame rate ถือว่าทำได้ดีเกินคาดครับเกมนี้ 200 เฟรมครับ ปรับสูงครับ ผ่อนได้ครับ รับบัตรเครดิตครับ กรุงไทย กรุงเทพกสิกร กรุงศรีไทยพาณิชย์ UOB Citibank ผ่อนผ่านระบบ Shopee ได้ครับ ร่วงแล้วครับอันดับ 200 เฟรมครับ 200 เฟรม 100 เฟรมไปปลายถือว่าทำได้ดีเลยครับเกมนี้ เจอ เนี่ย คุณว่าใครจะแตกฮะ
10 kills remaining.
มันแตกครับ ผมตึงเกิน อ่ะโอเค วาโลจบประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน ใครชอบสเปคนี้ก็แคปมาสั่งได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ถูกใจก็ทักมาที่แอดมิน เรามีสเปคที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ งบตั้งแต่ 9,900 ยัน unlimit นะครับผมตามนี้ฮะ ฝากไว้เท่านี้ครับ จากร้าน BossPC ยินดีให้บริการครับผม